อันนี้คือหมึกหนัง
หมึกหนัง
เอาไปปิ้งกิน
ทอดย่าง เอ่อ ทำน้ำซุปได้ ต้มจืดได้
ใช่ ๆ ที่เมืองชลเนี่ยเขาจะนิยมเอาไปตัด เอากรรไกรตัดให้เป็นให้เป็นเส้น
ต้มจืดได้
ๆ แล้วก็เอาไปต้มน้ำซุปเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปสูตรบ้านบึง
อา อา
ก็คือใส่หมึกพวกนี้
ใช่
ค่ะ ถุงนี้คือ ปลากรอบ
ปลากรอบ ปลากรอบงา
อ่า กินได้เลย
ปลากรอบงากินได้เลย
ค่ะ
แต่เป็นสมุนไพร
อันนี้เป็นปลากรอบงาที่ใส่สมุนไพร
สมุนไพร
จะมีถั่วลันเตากรอบ มีสมุนไพรพริกแห้ง มีใบมะกรูดเนาะ
อา
จ้ะ
แล้วถัดมาก็จะเป็นปลาเกล็ดขาว
อันนี้เป็นปลาเกล็ดขาว
นี่เป็นปลาเกล็ดขาว
ค่ะ
ทานได้เลยเหมือนกัน
ค่ะ
อา แล้วก็เป็นหนังปลา
อันนี้คือหนังปลา
เป็นหนังปลาแซลมอน
อันนี้กินกับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย หรือกินเล่นก็อร่อย
เป็นหนัง หนังปลาแซลมอน
อันนี้พร้อมกินค่ะ ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือปลาอบ
ปลาอบ
ปลาอบ
มันจะออก
หวาน ๆสามรสเหมือนกัน
มัน
หวาน ๆเค็มๆหอมๆไม่กรอบ
อ่า แต่ตัวนี้จะไม่กรอบ จ้ะ แล้วข้างหลังนี่คือ
ปลาเส้น
ปลาเส้น
มีทาโร่ ปลาทาโร่
อ่า จะมีรสทาโร่หรือว่ารสบาร์บีคิวเนาะ
อา ใช่
ปลาเส้น แล้วก็จะ อันนี้คือปลาเส้นกรอบใช่ไหม
ปลาเส้นกรอบ ใช่
ถ้าปลาเส้นกรอบมันจะเป็นตัวๆแบบนี้
อา เป็นแผ่น
อ่า เป็นแผ่น
ทาโร่กรอบ
ค่ะ อันนี้จะกรอบ อันนั้นจะนิ่ม มาเลือกซื้อกันนะคะ กมลเจริญค่ะ อันนี้ชื่อร้านเนาะ
ชื่อร้านค่ะ กมลเจริญ
กมลเจริญ
มาซื้อได้เลยค่ะ
ศูนย์สามแปด สามเก้าหนึ่ง เก้าห้าแปดค่ะ
เก้าห้าแปดค่ะ
ขอบคุณค่ะ